รู้จักวิธีคิดใหม่ของ Gen Z ในโลกโซเชียล เลิกสร้างภาพแล้ว ขอแบบเรียลๆดีกว่า Gen Z กำลังเป็นเจเนอเรชันที่สำคัญกับสังคมและการตลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะปัจจุบันคนเจนนี้อยู่ในช่วงอายุ เก้าถึงยี่สิบสี่ ปี ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นและมีอิทธิพลต่อเทรนด์ใหม่ๆในตลาด รวมถึงในโลกโซเชียล คน Gen Z ก็มีเทรนด์พฤติกรรมใหม่ๆแบบของตัวเองที่ต่างจากคนรุ่นก่อนค่ะ เรื่องที่เห็นได้ชัดคือวิธีการใช้โซเชียลของคน Gen Z จะต่างจากยุคของคน Gen Y ค่ะ จากยุคของคน Gen Y จะลงรูปแต่ละครั้งต้อง perfect แต่งรูปมาเป็นอย่างดี ไอ จี ต้องคุมโทน เลือกรูปแบบคิดมาแล้ว เรื่องที่ลงก็มักจะเป็นเรื่องดีๆเท่านั้น แต่ว่าในยุคของ Gen Z มีความคิดที่เปลี่ยนไปแล้วค่ะ โดยการศึกษาของบริษัทที่ปรึกษาด้านการตลาด GWI ที่เพิ่งวิจัยเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่าคน Gen Z รู้สึกเบื่อกับการสร้างภาพบนโซเชียลมีเดียมากกว่าคนวัยอื่นๆค่ะ มีข้อมูลที่น่าสนใจในกลุ่มคน Gen Z จากการวิจัยนี้นะคะ เช่น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกกดดันที่จะต้องสร้างภาพชีวิตสมบูรณ์แบบในโลกโซเชียล สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกกังวลน้อยลงว่าจะต้องสร้างภาพบนโซเชียลให้ดูน่าประทับใจสำหรับคนอื่น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าตัวเองจะเชื่อใจคนคนหนึ่งมากขึ้น ถ้ารู้ว่าเขากำลังลำบากในชีวิตค่ะ เพราะอย่างนี้ทำให้คน Gen Z เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดในการลงรูปบนโซเชียลมีเดียค่ะ มองว่าคนเราควรจะเปิดเผยตัวตนแบบเรียลๆกันมากขึ้น เป็นตัวเองมากขึ้น ทำให้มีการลงรูปแบบไม่จัดหมวดหมู่ ไม่คุมโทน ไม่แต่งภาพ หลายครั้งเป็นการลงรูปอะไรก็ได้ที่อยากลง โดยไม่ได้จัดวางรูปให้เรียงต่อกันสวยงาม หรือกระทั่งการลงรูปบ้านหรือห้องของตัวเองก็เริ่มมีเทรนด์ใหม่นะคะ เป็นการลงรูปห้องที่อยู่จริงๆ ซึ่งมักจะมีของเยอะ มีของตกแต่งที่ไม่เข้ากัน แต่ว่าทุกชิ้นมีสตอรี่ของตนเอง แต่ในแง่ความคิดสร้างสรรค์ การใช้ฟิลเตอร์สนุกๆ เทคโนโลยีใหม่ในการแต่งภาพ ก็ยังฮิตในหมู่คน Gen Z อยู่ค่ะ เรื่องนี้มาเกี่ยวกับการตลาดอย่างไร GWI บอกว่า เรื่องนี้มีความสำคัญสำหรับสินค้าที่มุ่งเป้าคน Gen Z ค่ะ เพราะเมื่อ Gen Z ต้องการความเรียว ทำให้สิ่งที่แบรนด์สื่อสารต้องมีทั้งภาพและข้อความที่เป็นทางการ ผสมกับภาพและข้อความที่ดูเป็นกันเอง เช่น ภาพจากคนทั่วไปที่ใช้แบรนด์จริงๆ หรือใช้มีม ภาพล้อเลียนต่างๆ ที่เป็นภาษาในแบบของคน Gen Z เขาใช้กันค่ะ และต้องไม่ลืมว่าช่องทางที่ Gen Z ใช้ก็ต่างจาก Gen อื่นด้วยนะคะ Ogilvy มีการสรุปโซเชียลมีเดียที่ Gen Z มักจะใช้ สาม ช่องทางคือ YouTube ช่องทางนี้ใช้สำหรับติดตาม อินฟลูเอนเซอร์ ทางด้านความบันเทิงและสาระความรู้ด้วย Instagram ใช้เป็นช่องทางแสดงตัวตนและไลฟ์สไตล์ของตัวเอง รวมถึงอีกช่องทางมาแรงก็คือ TikTok ค่ะ สิ่งนี้ก็ใช้งานคล้ายกับ YouTube มาในรูปแบบวิดีโอสั้นแทน ส่วนช่องทาง Facebook นั้น Gen Z อาจจะยังมีบัญชีอยู่บ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใช้เพื่อติดต่อกับคนในครอบครัวมากกว่า ถ้าแบรนด์ไหนอยากเข้าใจถึงคน Gen Z ก็อาจจะต้องปรับการสื่อสารให้พูดภาษาเดียวกัน มีมุมมองเดียวกันมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะค่ะ